เมื่อเราเจอลูกเลวๆลูกไม่ดีทำให้เราเสียใจทำให้เราต้องร้องไห้เนี่ยพี่น้อง ถือเป็นหน้าที่ถือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาเป็นบททดสอบกับเราเป็นปัญหาอย่านึกที่จะหนีปัญหานี้เด็ดขาด โอ้ไม่เอาแล้ว ฉันไม่เลี้ยงมันละอาจารย์มันทำให้ฉันเสียใจเหลือเกิน และด่าลูกก็ไม่ได้พี่น้องพ่อแม่ที่ด่าลูกลูกจะเป็นไปตามนั้น ไม่เอาตัดหางปล่อยวัดมันไปเลยมันจะไปไหนก็ไปจะไปตกช้างลงม้าขึ้นเขาขึ้นหวยไปขึ้นห้วยอะไรช่างมันฉันไม่สนใจแล้ว แล้วพ่อแม่จำเอาไว้นะครับอันนี้ผมบอกส่วนพี่น้องจะตัดสินใจทำยังไงก็เรื่องของพี่น้องก็แล้วกันอย่าด่าลูกเด็ดขาด พ่อแม่ห้ามด่าลูกฮะยะเคยด่าไหม ไม่เคยว่ายีเคยด่าลูกไหมอัลฮัมดุลิลลาห์เยี่ยม ด่าลูกไม่ได้พี่น้องทำไมอ่ะนบีบอกซาลาสดาวาตุลมุสตาจาบาตดูอาของคนสามคนที่อัลลอฮ์จะตอบรับอุลามะอธิบายว่าการตอบรับที่ในหะดีษที่นบีว่าเป็นมุสตาจาบาตคืออัลลอฮ์จะรับดูอานั้นมาเลยพ่อแม่อยากจะให้ลูกเป็นยังไง พ่อแม่กล่าวหลุดออกมาจากปากอัลลอฮ์รับตามนั้น เราน่ะบอกกับพ่อบอกกับลูกเราไอ้ลูกเนรคุณ ไอ้ลูกชั่ว เราพูดเพราะอารมณ์โมโหเนื่องจากลูกชั่วจริงๆอัลลอฮ์ก็จะรับให้ลูกเราเป็นลูกชั่วด้วย ดังนั้นคนที่เป็นพ่อแม่นะครับริมฝีปากของท่านที่จะขยับเอ่ยไปในเรื่องไหนกรุณาใคร่ครวญให้ดี พูดเถอะพี่น้องพ่อมหาจำเริญ อัลลอฮ์ลูกอัสสลามุอะลัยกุมลูกสุดที่รัก พ่อหัวแก้วหัวแหวน นะขอให้ลูกจำเริญจำเริญนะลูกเอ้ยพี่น้องต้องนึกแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้ นะครับต้องบอกกับลูกเราอาจารย์มันทำให้ฉันเจ็บใจอ่ะมันไม่ได้อย่างใจฉันบอกซ้ายมันไปขวาบอกขวามันไปซ้ายอาจารย์ฉัน อยากจะ อย่าอือไว้เฉยถ้าพี่น้องหลุดด่าอะไรออกมาอัลลอฮ์รับตามนั้นด้วยแล้วพี่น้อง พ่อแม่เรียกลูกว่าไอ้ควายขอมา ไอ้ควาย เอาสะใจอ่ะพี่น้องเรียกลูกตัวเองว่าไอ้ควาย ตอนดีๆไม่มีพ่อคนไหนเรียกหรอก ขึ้นไอ้กับลูกก็ไม่สมควรแล้ว พ่อแม่ขึ้นไอ้กับลูกพี่น้องเรียกใครไอ้ ผมเล่าให้พี่น้องฟังมีโต๊ะคนหนึ่งเชิญโต๊ะครูมาอากิกอหลาน ตั้งชื่อมุฮัมมัดมุสตอฟา ปรากฏจะอากิกอจะทำการตานีกเปิดปาก มุฮัมมัดมุตตอฟาร้องโต๊ะครูก็มานั่งแล้วโต๊ะก็มุฮัมมัดมุตตอฟาอย่าร้องสิเดี๋ยวรอให้อาจารย์เขาเปิดปากก่อนมุฮัมมัดมุตตอฟามันรู้เรื่องละ7 วันจาก มุฮัมมัดมุตตอฟาอย่าร้องอย่าร้องมุฮัมมัดมุตตอฟาไม่ฟังแล้วจากไม่หยุด ทำยังไงอ่ะพี่น้อง โต๊ะด้วยความโมโห ไอ้ฟ้า กูบอกให้มึงเงียบไงล่ะ เนี่ยพวกเรามันเป็นแบบนี้พี่น้อง ตั้งชื่อลูกมาซะอย่างดิบดีเวลาลูกหลานไม่พอใจลูกหลานร้องเราไม่พอใจไม่สบอารมณ์ขึ้นไอไปแล้วดังนั้นนะครับก่อนที่จะเลยเถิดไปคำอื่นอย่าเรียกลูกของตัวพี่น้องทั้งหลายว่าไอเด็ดขาด เคยเรียกลูกว่าไอไหมจ๊ะ อย่าเรียกนะไม่สมควรไม่ใช่ไม่สมควรเรียกไม่ได้เพราะถ้าเรียกไอ้ปุ๊บลูกเราก็จะเป็นไอ้ทันที แล้วถ้าเติมสรรพสิ่งอะไรเข้าไปหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบนั้นผมแนะนำเลยนะให้เรียกว่า พ่อมหาจำเริญยิ่งโมโหยิ่งต้องพ่อมหาจำเริญอัลลอฮ์ให้กับลูกจริงๆดีจริงๆลูกรัก พี่น้องลองเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่ยิ่งโมโหยิ่งด่ายิ่งโมโหยิ่งด่า นี่ไม่ต้องอื่นไกลหรอกพี่น้องสมมติเรามาออกร้านขายอาหารเนี่ย ลูกหยิบถ้วยให้เราช้า ช้าอย่างมึงเนี่ยโตไปจะทำอะไร ขอมาอัพใช้คำหยาบให้มันตรงกับเหตุการณ์จะทำอะไรแดกได้อัลลอฮ์ ยังไม่ทันโตเลยเราคาดการอนาคตลูกจะไม่มีกินแล้วแล้วสุดท้ายเวลาพ่อแม่พูดอะไรอัลลอฮ์ก็มุสตาญับให้เป็นแบบนั้นไม่คุ้มพี่น้อง ไม่คุ้มเลยอดทนเอาไว้อัลลอฮ์ตอนคลอดเขาออกมานะเจ็บขนาดไหนยังทนได้ใช่ไหม วันนี้แค่ทำจานแตกใบหนึ่งเราด่าไม่มีดีแล้ว ดังนั้นอยากจะให้ลูกของเราได้ดีคนเป็นพ่อเป็นแม่ห้ามอะไร ห้ามด่า แล้วก็ต้องเรียกว่าพ่อมหาจำเริญ เรียกได้ไหมไอตอนนี้เรียกได้แต่เวลาโมโหขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้ที่ผมว่าแหละ ใช่ไหมเรียกลูกไอ้ฟ้าเอาให้สะใจเลยแล้วถามว่ามันคุ้มไหมล่ะมันไม่คุ้มพี่น้องผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นเราอุตส่าห์แบกอุตส่าห์ทนุถนอมเป็นไข้นั่งเฝ้าดูแลสุดท้ายลูกเป็นศัตรูกับเราเพราะสิ่งที่เราพูดออกจากปากของเรา